จ้ะสวัสดีค่ะท่านผู้ชม ทางเราขอแนะนำการคำนวณสูตรให้ท่านผู้ชมได้รับทราบกันต่อนะคะ สำหรับคลิปนี้ขอทำการคำนวณหลักหน่วยล่างนะคะแนวทางในงวดวันที่ สิบหก มิถุนายน พศหกสาม นะคะ ร่วมกันสนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลคำเตือนแนวทางที่ให้เป็นการคำนวณทางคณิตศาสตร์เท่านั้นไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ เรามาคำนวณสูตรด้วยกันต่อนะคะสำหรับคลิปนี้ทางเราขอแนะนำการคำนวณวิ่งละขอโทษนะคะการคำนวณหลักหน่วยล่างให้ท่านผู้ชมได้รับทราบกันต่อสำหรับสูตรนะคะเอาหลักหน่วยล่างบวกหลักหน่วยครั้งที่หนึ่งบวกหลักหน่วยครั้งที่สามบวกหนึ่งบวกหนึ่งบวกหกนะคะ สำหรับการคำนวณสูตรเป็นเพียงแนวทางในการหาตัวเลขเท่านั้นไม่มีใครทราบได้ว่าผลลัพธ์ในอนาคตจะออกตัวเลขอะไรนะคะ ขอให้ท่านผู้ชมรับใช้โดยความระมัดระวังขอให้มีสตินะคะก่อนจะนำสูตรไปใช้ เรามาทำการคำนวณโดยกันต่อนะคะสำหรับหลักหน่วยล่าง หลักหน่วยล่างนะคะเลขหนึ่ง หนึ่งบวกหกได้เจ็ด เจ็ดบวกหนึ่งนะคะได้แปดได้เลขเด่นแปด แปดบวกหนึ่งได้เก้า เก้าบวกหกได้สิบห้าจ้ะสำหรับผลออก รางวัลเลขท้ายสองตัวในงวดถัดมานะคะออกหกแปด สำหรับการคำนวณสูตรหน่วยล่างในงวดนี้คำนวณได้เลขเด่นเลขแปดเลขเก้าและเลขห้าผลออกนะคะหกแปดเพราะฉะนั้นสำหรับการคำนวณในงวดนี้หลักหน่วยล่างเข้าตัวเลขเด่นเลขแปดนะคะ เลขแปดในการคำนวณเข้ามาในตำแหน่งของหลักหน่วยล่างตามสูตรรางวัลเลขท้ายสองตัวนะคะออกหกแปด สำหรับการคำนวณในงวดถัดมาหลักหน่วยล่างนะคะเลขแปด แปดบวกสองได้สิบ สิบบวกห้า สิบห้า สิบห้าบวกหนึ่งนะคะสิบหกได้เลขเด่นหก หกบวกอีกหนึ่งนะคะได้เจ็ด เจ็ดบวกหกได้สิบสามได้เลขเด่นสามสำหรับผลออก รางวัลเลขท้ายสองตัวในงวดถัดมานะคะออกศูนย์หก การคำนวณหน่วย ขอโทษนะคะการคำนวณสูตรหลักหน่วยล่างในงวดนี้คำนวณได้เลขเด่นนะคะเลขหกเลขเจ็ดและเลขสามผลออกศูนย์หกเพราะฉะนั้นสำหรับการคำนวณในงวดนี้หลักหน่วยล่างเข้าตัวเลขเด่นเลขหกนะคะ เลขเลข เลขหกนะคะในการคำนวณเข้ามาในตำแหน่งของหลักหน่วยล่างตามสูตรรางวัลเลขท้ายสองตัวออกศูนย์หก สำหรับการคำนวณในงวดถัดมานะคะหลักหน่วยล่างเลขหก หกบวกเก้า สิบห้า สิบห้าบวกเจ็ด ยี่สิบสอง ยี่สิบสองบวกหนึ่ง ยี่สิบสามได้เลขเด่นสาม สามบวกหนึ่งนะคะได้สี่ สี่บวกหกได้สิบได้เลขศูนย์สำหรับผลออก รางวัลเลขท้ายสองตัวในงวดถัดมานะคะออกเก้าสี่ สำหรับการคำนวณสูตรหลักหน่วยล่างในงวดนี้คำนวณได้เลขเด่นนะคะเลขสามเลขสี่และเลขศูนย์ผลออกเก้าสี่เพราะฉะนั้นสำหรับการคำนวณหลักหน่วยล่างในงวดนี้เข้าตัวเลขเด่นเลขสี่นะคะ เลขสี่ในการคำนวณเข้ามาในตำแหน่งของหลักหน่วยล่างตามสูตรรางวัลเลขท้ายสองตัวออกเก้าสี่ สำหรับการคำนวณในงวดถัดมาหลักหน่วยล่างเลขสี่ สี่บวกสองได้หก หกบวกหนึ่งนะคะได้เจ็ดได้เลขเด่นเจ็ด เจ็ดบวกหนึ่งได้แปด แปดบวกหกได้สิบสี่ได้เลขเด่นสี่จากสำหรับผลออก รางวัลเลขท้ายสองตัวในงวดถัดมานะคะออกเก้าแปด การคำนวณสูตรหลักหน่วยล่างในงวดนี้คำนวณได้เลขเด่นเลขเจ็ดเลขแปดและเลขสี่ผลออกเก้าแปดเพราะฉะนั้นสำหรับการคำนวณสูตรในงวดนี้เข้าตัวเลขเด่นเลขแปดนะคะ เลขแปดในการคำนวณเข้ามาในตำแหน่งของหลักหน่วยล่างตามสูตรรางวัลเลขท้ายสองตัวนะคะออกเก้าแปด เรามารับชมกันต่อนะคะสำหรับการคำนวณในงวดถัดมาหลักหน่วยล่างเลขแปด แปดบวกสี่ สิบสอง สิบสองบวกเจ็ด สิบเก้า สิบเก้าบวกหนึ่ง ยี่สิบได้เลขเด่นศูนย์นะคะศูนย์บวกหนึ่งได้หนึ่ง หนึ่งบวกหกนะคะได้เจ็ดสำหรับผลออก รางวัลเลขท้ายสองตัวในงวดถัดมานะคะออกเจ็ดเจ็ด การคำนวณหลักหน่วยล่างในงวดนี้คำนวณได้เลขเด่นเลขศูนย์เลขหนึ่งและเลขเจ็ดผลออกเจ็ดเจ็ดเพราะฉะนั้นสำหรับการคำนวณสูตรในงวดนี้เข้าตัวเลขเด่นเลขเจ็ดนะคะ เลขเจ็ดในการคำนวณเข้ามาในตำแหน่งของหลักหน่วยล่างตามสูตรรางวัลเลขท้ายสองตัวในงวดนี้ออกเจ็ดเบิ้ล เรามารับชมกันต่อสำหรับการคำนวณในงวดถัดมานะคะ หลักหน่วยล่างเลขเจ็ด เจ็ดบวกหก สิบสาม สิบสามบวกหนึ่ง สิบสี่ สิบสี่บวกหนึ่ง สิบห้าได้เลขเด่นห้า ห้าบวกหนึ่งได้หก หกบวกหกได้สิบสอง สำหรับผลออก รางวัลเลขท้ายสองตัวในงวดถัดมานะคะออกสองสอง สำหรับการคำนวณสูตรหลักหน่วยล่างในงวดนี้คำนวณได้เลขเด่นนะคะเลขห้าเลขหกและเลขสองผลออกสองสองเพราะฉะนั้นสำหรับสูตรคำนวณในงวดนี้เข้าตัวเลขเด่นเลขสองนะคะ เลขสองในการคำนวณเข้ามาในตำแหน่งของหลักหน่วยล่างตามสูตรรางวัลเลขท้ายสองตัวนะคะออกสองเบิ้ล สำหรับการคำนวณสูตรในงวดถัดมานะคะ หลักหน่วยล่างเลขสอง สองบวกศูนย์ก็ได้สองนะคะสองบวกหนึ่งได้สาม สามบวกหนึ่งได้สี่ได้เลขเด่นสี่ สี่บวกหนึ่งนะคะได้ห้า ห้าบวกหกได้สิบเอ็ด สำหรับผลออก รางวัลเลขท้ายสองตัวในงวดถัดมานะคะออกสองสี่ สำหรับสูตรคำนวณหลักหน่วยล่างในงวดนี้คำนวณได้เลขเด่นนะคะเลขสี่เลขห้าและเลขหนึ่งผลออกสองสี่เพราะฉะนั้นสำหรับสูตรคำนวณในงวดนี้เข้าตัวเลขเด่นเลขสี่นะคะ เลขสี่ในการคำนวณเข้ามาในตำแหน่งของหลักหน่วยล่างตามสูตรนะคะรางวัลเลขท้ายสองตัวออกสองสี่ สองสี่นี้คืองวดวันที่หนึ่งนะคะมิถุนายนที่ผ่านมา แนวทางการคำนวณในงวดถัดมาคืองวดวันที่สิบหกนะคะมิถุนายนพศหกสามสูตรคำนวณนี้หลักหน่วยล่างขอมาคำนวณให้ท่านผู้ชมได้รับทราบกันต่อนะคะ หลักหน่วยล่างเลขสี่ สี่บวกเก้า สิบสาม สิบสามบวกสอง สิบห้า สิบห้าบวกหนึ่ง สิบหก ได้เลขเด่นหกนะคะหกบวกหนึ่งได้เจ็ด เจ็ดบวกหกได้สิบสามนะคะ สำหรับผลออก เรามารอลุ้นด้วยกันนะคะท่านผู้ชม การคำนวณสูตรหลักหน่วยล่างของเราในวันนี้คำนวณได้ตัวเลขเด่นมาแล้วนะคะสามตัวเลขนะคะท่านผู้ชม เลขหกเลขเจ็ดและเลขสามนะคะเลขหกเลขเจ็ดและเลขสามนะคะสำหรับแนวทางหลักหน่วยล่างในงวดวันที่สิบหกมิถุนายนนะคะ จ้ะคำเตือนนะคะแนวทางที่ให้เป็นการคำนวณทางคณิตศาสตร์เท่านั้น ไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ สำหรับการคำนวณสูตรของเรานะคะท่านผู้ชมขอให้ทุกท่านทุกท่านนะคะโชคดีเฮงๆนะคะรวยๆทุกๆท่านนะคะแล้วเราพบกันใหม่ในงวดต่อไปเรื่อยๆนะคะ ขอให้มีความสุขนะคะสวัสดีค่ะ